เสยผม เจมส์มาทำอะไรคะ
Hey สวัสดีครับคุณผู้ชม Hello.
คุณผู้ชมธัญญานัดเจมส์ธัญญานัดเจมส์มาที่ Costco มาดูเจมส์จ่ายตลาดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เจมส์เขามีเบรก1 ชั่วโมง มาดูซิว่าฝรั่งจ่ายตลาดยังไงนะคะช้อปปิ้งมาดูว่าเจมส์ช้อปปิ้งอะไรอย่างไร
Yeah. ใช่
What you shop, what you buy.
I shop
โอเค
food and fruit and
Okay, follow James to Costco.
Costco, right?
โอเค ตอนแรกก็ส่องก่อนส่องส่องส่องก่อนนานนาฬิกาเอาดีไหมเนาะไม่เอาดีกว่า เจมบอกปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละ นี่ก็ what Casio, how much?
This year, $90. Too large.
S no <laughs> small.
No, this is extra large.
Yeah, extra large is fit.
Only XXL. Yeah.
You like beautiful
Blue.
blue, actually nice. เอาไหมปุ๊บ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 
Buy one of these.
10เหรียญ99เจนก็ช็อปเป็นเหมือนกันธัญญาสอน I think XXL. Oh, that's the one, nice. Okay, I like
Nice. For working out.
nice.
Sweet.
เขาบอกว่า for workout.
What's next? Let's go get cookies.
คุกกี้เออไปดูซิคุกกี้ก้อนโตผู้ชายเขาช้อปปิ้งอะไรกันบ้างนะคะ All fat เออ like this. เจมส์ is ugly suckling now. เอาแล้ว This is spicy a little bit, a little really spicy.
Very spicy. Yeah. เผ็ดมาก
เผ็ดมากผู้ชายก็ซื้ออะไรกัน ผู้หญิงก็ซื้ออย่างหนึ่งธัญญาไปตลาดไทยธัญญาก็ซื้ออย่างหนึ่งอันนี้ตลาดฝรั่งเจมก็ซื้ออะไรคุณผู้ชมดูนะคะ
But I want the feta.
โอเค อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ได้ปึ๊บ ตามถ่ายเซเลบนะคะ เซเลบเจมปึ๊บ What's that?
Hummus made from peas. Very good. But look, Thai coconut curry. Thai coconut curry.
Curry.
Hummus, yeah.
อ๋อโอเค ซื้อไหม You gonna try?
Try, yes.
Really?
Mm.
ใส่เรื่องชีสนะคะฮะ
It's Greek
อ๋อ Greek cheese โอเค
cheese from Greece.
โอเค คว้าเชอร์รี่แล้วคุณผู้ชมที่บ้านมีตั้งสองกล่องใหญ่ๆ Still have one at home.
Cherries, yeah, but we eat a lot.
Sure. อ๋อ Your favorite fruit?
My favorite.
กล้วย
Now tomato.
What next?
Tomato.
Tomato. โอเค
Yes, organic.
Organic tomato
Organic, yeah, nice.
good. Yeah. โอเค ดูเวลาเจมส์เขาไปแล้วก็ไก่ chicken Big bag $20. How to pronounce?
Apricot.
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 บ้านเราเรียก apricot.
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 อร่อยมาก Very good fruit.
อร่อย โอเค Apricot watermelon พเนินเทินทึกใหญ่มาก ใหญ่กว่าหัวเจมอีก You carry watermelon here. ขาปู
Crab. King crab.
King crab ให้ทายซิ how much for one box?
The legs. Oh, big.
Big leg 200
$200.
ซื้อไหม You wanna buy? No. กินออกมาก็อืดหมดอะคุณผู้ชม 200บอยใบชี้ให้ธัญญาดู ตรงนู้น
Greek, but it's not ice cream.
Yogurt, but they make like ice cream.
Frozen yogurt, yeah. Looks like ice cream.
อ๋อรสมิ้นท์ก็ like mint.
Only 100 calories.
เดินดูตามตู้นะคะ มาที่พิซซ่าของโปรดเจมส์พิซซ่า
Yeah.
เขาเอาไปทำเองที่บ้าน เจมส์บอกเดี๋ยวไปเอา turkey ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูซิ turkey อะไรกัน turkey แบบไหนคะ ทาน turkey นะคะ เพราะว่ามีประโยชน์แล้วก็ไม่อ้วน โชว์คุณผู้ชม turkey
Natural, very good. Mm.
โอเค เชื่อเขาเจมบอกไปเอา coffee
To get coffee.
โอเค coffee ที่นี่คุณผู้ชมดู 10เหรียญไปเดินไปดูเจมส์กันดีกว่า
Starbucks.
Starbucks
Starbucks.
เลือกเลือกเลือก
Mayonnaise.
Mayonnaise. Thai people call mayonnaise.
Mayonnaise.
How to pronounce?
Mayonnaise.
Mayonnaise, mayonnaise,
Mayonnaise.
yeah. หรือเรียกว่า mayonnaise, mayonnaise
Mayonnaise.
ตอนแรก
Mayonnaise.
mayonnaise,
Mayonnaise.
yeah. บอกว่าบ้านฉันเรียกมายองเนส เข้าใจไหมมายองเนส ต้องฝึกกันตั้งนาน แต่เดี๋ยวนี้ก็เรียกมายองเนสไม่ได้แล้ว ต้องเรียก mayonnaise ประมาณนี้ค่ะ What is that?
Greek again.
Greek
Greek olives. Greek olives, Greek cheese, tomato, onion, mix.
Greek olive.
<gasps>
Very good. You gonna show them how to make that?
Yep.
Okay.
You're going to show them.
What's that?
Mango. Mamwa.
มะม่วง in juice. Probably sweet. Very very sweet.
Added sugar, add sugar to it.
อ๋อเดินไปคุณพ่อบ้านนะแล้วธัญญาช้อปปิ้งนะธัญญาก็จะซื้อพวกถ้าตลาดนี่ธัญญาก็ซื้อแบบเขานี่แหละ แต่บางทีธัญญาไปตลาดไทยคุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมว่าธัญญาไปซื้ออะไรที่ตลาดไทย แต่เจมเขาเวลาเขามาซื้อของเขาจะซื้อที่นี่หรือไม่ก็ตลาดลาวว้าว
Wow.
ออกเสียงยากจริง ยืนดูเบื้องหลัง เห็นหน้าธัญญาเดี๋ยวส่องดูเจมเขาให้เขามาโชว์ดูสิเขาไปเอาอะไรมา คืออะไร
Italian sauce for pasta.
เดินล่วงหน้ามาก่อน ดูเจมอยู่ข้างหลัง คิดถึงธัญญาไหมคะ ขอยืนอยู่ข้างหน้าก่อน เจมนะ เวลาเขาจะซื้ออะไรนะคุณผู้ชมธัญญาบอกก่อนเขาจะต้องอ่านว่ามีส่วนผสมของอะไรมั่ง ingredient you have to read first.
Always.
Always นะคะ
Very important to read.
เจมบอกมีความสำคัญมากที่จะต้องอ่านว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้าง
Not that bad.
Not that bad, not too much chemical, but what don't want
Yeah.
at Ralph better เนาะ
Yeah, this is easier though. Mac and cheese at Ralph.
Yeah, it's easier.
Very good. Frozen.
Frozen, yeah.
And put it in the microwave and make it easy. This have to boil the pasta, have to make it
เจมแบบส่องสายตาไปเจอชิป
chili made with rice,
อ๋อทำมาจากข้าว
not potato. Rice chips.
Rice chip.
Rice chips.
Right.
No, I have.
ธัญญาก็ไม่ร้องเพราะธัญญาขี้เกียจมันจะอิ่มเปล่าๆนะคะคุณผู้ชม เดินดูของจากธัญญาซอกนู้นซอกนี้ เดินแล้วเดินอีก มีอะไรอีกจ๊ะ
Chocolate covered.
มะม่วงเคลือบด้วย เอ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลตเคลือบด้วยมะม่วง Done.
And I think we're finished. Now we go pay.
<laughs> Go pay
Yeah.
by what you shop? Let me see.
Yeah.
ปึ๊บ
I have everything I need.
ปึ๊บ
Tomato sauce, olive.
Girl.
Yeah. This is my friend Isamar.
It's my beautiful girl.
One of my friends in Thailand. Hey.
Hey.
We have a YouTube channel. The whole country follows us.
คุณผู้ชมดูดิ ความที่ว่าเจมส์คุยเก่งไม่เก่งล่ะ คุยกับเขาทุกคนค่ะ
Costco, shopping. Yeah,
และทุกที่ด้วย
right.
ไม่ใช่ทุกคนเฉยๆ ทุกที่
And I own a gym, so I'm very smart. Beautiful, Loma.
Yes สวยมาก
Very beautiful.
สวยจริงๆ
Look, Loma.
เขาบอกมันติด เจมส์บอกเดี๋ยวไปจัดการให้ แล้วเจมส์ก็ไปถอดปลั๊กอะไรก็ไม่รู้ ซ่อมเสร็จแล้ว ดูคุณผู้ชมดูคิวนะคะ คนนี้ก็ยืนรอคิว ยืนรอคิวจะมาทำต่อ What time is it?
5 o'clock. I have 15 minutes.
Oh, you have to go back.
It's okay.
โอเค เจมบอกเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานต่อธัญญาใส่หมวกไม่ขึ้นเลยเนาะธัญญาเป็นคนที่ใส่หมวกไม่สวย แต่ก็ใส่ อันนี้เจมก็เอามาใส่รถธัญญารถเจมคันนู้นข้างๆ เรานัดมาเจอกันนะคะ วันนี้เพราะว่าเจมเขามีช่วงเวลาพัก1ชั่วโมงธัญญาก็บอกว่ามาเจอกันที่ Costco เพราะธัญญาจะถ่ายคลิปว่าเจมช้อปปิ้งแบบไหน แล้วเดี๋ยวธัญญาก็ต้องเป็นคนเอาของกลับบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลาย ต้องกลับไปแช่ตู้เย็นเพราะว่าธัญญากลับบ้านได้แล้ว แต่ว่าเจมต้องกลับไปทำงานต่อนะคะ Work hard.
Work hard.
อยู่ที่นี่ก็ต่างคนก็ต่างทำงานธัญญาก็ทำงานเหมือนกัน เจมก็ทำงานเหมือนกันนะคะ
Finish shopping.
Finish shopping.
Go back to work.
Yeah, 5:30.
Okay, bye bye. สวัสดีครับ
Bye bye. สวัสดีครับ See you later.
Bye bye. See you later. Bye bye.
หน้าแดงหมดเลย
Thank you, my Thai friends.
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเจมส์ช้อปปิ้งแบบไหน จุ๊บ
Bye.
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 
จุ๊บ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  bye bye.
Bye.